4. ทิฏฐิปตะ เป็นพระอริยะที่อาศัยปัญญานำทาง เป็นผู้มีวิมุตติ ผู้เลิกละหลุดพ้นมาได้จริงจากโลกิยะ จากทุกบางสิ่งบางอย่าง เมื่อประพฤติปฏิบัติไป เกิดปัญญารู้เห็นประกอบร่วมด้วยไปเรื่อยๆ เป็นผู้เพิ่มเติมภูมิ เพิ่มปัญญาจริงๆ มีปฏิเวธธรรม สั่งสมภาวนามยปัญญาอย่างถูกต้อง มีญาณแล้วจึงมีวิมุตติ คือเข้าใจได้ก่อน แล้วก็ปฏิบัติตามจนจิตหลุดพ้นได้แท้เป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็เป็นผลในตนแท้ อาสวะบางอย่างของผู้ประพฤตินี้ได้สิ้นไปแล้ว เพราะเห็นแจ้งรู้ชัดจิตตนพ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญา เป็นผู้เห็นแจ้งในทุกข์สมุทัยนิโรธ ทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทา ธรรมทั้งหลายที่พระตถาคตประกาศแล้ว ผู้นี้เห็นชัดแล้ว ดำเนินไปดีแล้วด้วยปัญญา สิ่งที่ตนติดตนหลงตนยึดบางอย่างนั้น ดับเหตุได้ รู้ผลแห่งการพ้นทุกข์ชัดแล้วในสิ่งนั้นเรื่องนั้น บุคคลเช่นนี้เรียกว่า ทิฏฐิปตะ แต่ไม่ใช่เหมือนบุคคลผู้เป็นศรัทธาวิมุตติ เพราะทั้งจุดเริ่ม ทั้งมุมเหลี่ยมในการรู้แจ้งรับผลไม่เหมือนกัน การปฏิบัติแบบทิฏฐิปตะนั้น ปัญญาเข้าใจนำทางมาก่อน แล้วมาปฏิบัติตามจนบรรลุหลุดพ้นที่จิตได้ตามภายหลัง 5. กายสักขี คือบุคคลผู้ที่ใครๆก็เห็นได้รู้ได้ว่าสงบ มีความหลุดพ้น มีการไม่เกี่ยวข้องให้คนอื่นเห็นได้รู้ได้แล้ว แม้ด้วยหูด้วยตาธรรมดาธรรมดา ใครๆก็อ่านรู้ได้ง่าย แต่ทว่าในใจของผู้นี้สิ จะวิมุตติสิ้นรอบไปด้วยหรือยัง จะเหมือนกับภายนอกหรือไม่ ยังไม่แน่ บางคนถ้าปฏิบัติมาตามสายธรรมานุสารี ทิฏฐิปตะ ก็จะมีความสิ้นรอบได้มากกว่าผู้สร้างแต่วิมุตติในแบบสายศรัทธา แล้วก็มาจบอยู่แค่ศรัทธาวิมุตติอันน่าเสียดาย กายสักขีที่เป็นศรัทธาวิมุตติจึงมีได้ดั่งฤาษีดาบสเดียรถีต่างๆมากมายนั้นเป็นต้น แม้อาลารดาบสอุทกดาบสที่พระพุทธเจ้าเคยไปเรียนอยู่ด้วยก็เช่นกัน ก็หลงว่าตนสิ้นอาสวะหมดจบแล้ว เป็นผู้มีวิโมกข์ทางกาย คือสงบกายเห็นชัด แต่ใจนั้นสิยังไม่วิมุตติสนิทจริง อาสวะบางอย่างก็สิ้นไปแล้วบ้างจริง เพราะเห็นด้วยปัญญา คือต้องมีญาณ แม้ผู้นั้นจะมีวิมุตติ แต่ถ้าไม่มีญาณหรือปัญญาเข้าไปสำทับรับรู้ชัดว่า ตนหลุดตนพ้น มีผลดีห่างจากชั่วจริงอย่างชัดแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ก็จะยังอาจเวียนกลับได้อยู่ แต่อาสวะอื่นๆที่ยังไม่สิ้นยังมีอีกทั้งที่ตนเองไม่รู้เลย เนื่องจากโมหะปิดบังตนเองอยู่ก็มี ทั้งที่ตนก็รู้ว่ายังไม่สิ้น ทว่าสามารถแสดงได้แต่ทางกายเท่านั้นว่าตนหลุดตนพ้นมาแล้วก็มี บุคคลดังนี้เรียกว่ากายสักขี กล่าวคือมีหลักฐานแห่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์พร้อมในบางอย่าง แต่ยังไม่บริสุทธิ์นอกบริสุทธิ์ในจริงอย่างบริบูรณ์พร้อมในบางอย่าง 6. ปัญญาวิมุตติ คือผู้เข้าใจชัด มีญาณมีปัญญาจริงไม่หลงทาง และจะไม่หลงยึดอย่างงมงคลำคลำแน่ ทั้งมีวิมุตติได้แล้ว เพราะอาศัยปัญญาอันมีความสิ้นรอบลงไปอุปการะกันและกันเบื้องต้น ขั้นกลาง บั้นปลายอย่างดี และตรงสายพระศาสดาสมณโคดมพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ของเราเป็นทางเดียวกันด้วย เพราะพระโคตมะพุทธเจ้าพระองค์นี้เป็นพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญมาในแบบปัญญาธิกะ คือไม่ใช่สัทธาธิกะหรือวิริยาธิกะ เป็นผู้ใช้เวลาบำเพ็ญน้อยที่สุดกว่าสายอื่น ดังนั้นถ้าใครใครจะบรรลุเร็ว ก็จงเร่งปัญญาให้ดีเถิด อย่าปฏิบัติธรรมแบบทิ้งขาดปริยัติเอาเสียเลย แบบนักปฏิบัติที่อวดดีอวดดีที่มีอยู่มากเหมือนกันในปัจจุบันนี้เป็นอันขาด แต่ก็อย่าหลงปริยัตินึกว่าตนได้ปัญญาแล้ว จนไม่มีเจโตวิมุตติเกิดแก่ตนเองเลยเสียละ จะกลายเป็นปทปรมะบุคคลไปเปล่าๆ ผู้ที่มีวิมุตติแล้วที่ใจ หลุดพ้นได้แล้วจริงในใจ อาสวะของผู้นี้สิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา แม้ทางกายจะดูเหมือนว่าคลุกคลีเกี่ยวข้องกิเลสตัณหานั้นอยู่ เป็นผู้ไม่มีวิโมกข์ทางกายก็ตาม คือทางกายไม่แสดงออกว่าสงบหรือหลุดพ้นอย่างเห็นได้ รู้ได้ด้วยหูด้วยตาก็ตาม ทว่าทางใจนั้น อาสวะของท่านสิ้นไปแล้วจริง เพราะท่านเห็นแจ้งเข้าใจแท้ได้ด้วยปัญญา บุคคลนี้เรียกว่าปัญญาวิมุตติ 7. อุปโตภาควิมุตติ เป็นผู้บรรลุทั้งปัญญาวิมุตติ และบรรลุสิ้นรอบทั้งเจโตวิมุตติไม่เหลือเศษด้วย เรียกว่าบรรลุทั้งสองส่วน พร้อมถ้วนทั่วสิ้นถึงสุดอาสวะจริงๆ นี้ในยะหนึ่ง หมายเอาแต่ภาคของจิตโดยเฉพาะเป็นปรมัตถ์และแม้ทางกายก็เห็นได้ว่ามีความหลุดพ้นพร้อมทุกประการ ทั้งทางใจก็มีความหลุดพ้นสิ้นอาสวะเกลี้ยงจริง เพราะเห็นด้วยปัญญา ก็เป็นผู้บรรลุทั้งสองส่วนพร้อมอีกนัยยะหนึ่งด้วย เป็นการบรรลุทั้งนอกทั้งในทั้งหยาบทั้งละเอียด และก็เป็นปรมัตถ์ยิ่งบริบูรณ์สูงยิ่งด้วย การบรรลุอย่างนี้จึงจะถือได้ว่าบริบูรณ์ที่สุด เพราะมีวิโมกข์ทั้งทางกายและมีวิโมกข์พร้อมทั้งทางใจ หรืออย่างน้อยก็มีปัญญาวิมุตติและมีเจโตวิมุตติครบ เป็นความชัดแท้ยืนยันกันและกันเป็นที่สุด บุคคลนี้เรียกว่าอุปโตภาควิมุตติ มันมีความซับซ้อน วกวน เกี่ยวโยง สัมพันธ์แทรก สัมพันธ์ซ้ำ เวียนซ้อนอยู่เช่นนี้แหละ จึงเข้าใจกันได้ยากยิ่ง และทำให้แม้แต่หมู่พุทธศาสนิกชนเอง เมื่อสัจธรรมชักเลือนลางไป เวลานานไกลออกไป ความเข้าใจเพี้ยนๆก็จะมีขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งกลายเป็นผิดเช่นปัจจุบันนี้ และปักใจเอาจุดผิดๆจากจุดเดิมนั้นกันเลยทีเดียว ก็มีมากกว่ามาก และมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไกลออกไกลออกไปโดยอำนาจแห่งสัจธรรมเช่นกัน เพราะการจะเข้าใจหรือรู้จักพระอรหันต์แบบของพระสมณโคดมแท้ๆตรงๆนั้น จะมีน้อยลงทุกทีทุกที มันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรหรอก มันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจะต้องเป็นเช่นนั้น จะไม่สงสัยเลยสำหรับผู้มีไตรลักษณญาณที่แท้จริง เนื่องจากพุทธศาสนาโดยเนื้อหาสาระแท้ ไม่ใช่เพียงภาษาหรือชื่อเรียกนั้น ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็จะต้องดับไปในที่สุดเป็นธรรมดาเหมือนกันกับทุกสรรพสิ่ง แต่แท้จริงพระธรรมที่เป็นเนื้อหาสาระตรงๆแท้ๆนั้น มันก็ไม่ได้ดับสูญหายสิ้นไปไหนหรอก มันก็คงอยู่ในโลกนี้แหละ ทว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครแจ้งกันแล้ว เพราะมันสูงสุด มันละเอียดลึกซึ้งยากกว่ายากยิ่งนักจริงๆ และเพราะคนมันเสื่อมกันลงไปจริงๆอีกด้วย มันไม่ใช่วิสัยที่จะรู้ได้เพียงคาดคะเนทบทวน หรือสันนิษฐานเดาเอา มันต้องบำเพ็ญเพียรสัมผัสแตะต้องสั่งสมเอาเองโดยตนเองเท่านั้น ผู้มีพหุสัจจะขนาดที่ได้อธิบายมานี้ มีอภิธรรมในจิตปัญญาจริงๆได้ชัดๆ ก็จะสามารถรู้แจ้งได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาโปรดพระพุทธมารดาด้วยพระอภิธรรมตามปุคลาธิฐานนั้นจริงแค่ไหน และถ้าเป็นธรรมาธิฐานจะมีรูปร่างและสาระเนื้อหาอย่างไร หมายถึงอะไรกันแท้ ถ้าจะอธิบายกันขึ้นเป็นภาษา เช่นคำว่า แม่ของพุทธ พุทธมารดานั้น ทุกคนก็มีเหมือนกันหมด สภาพนั้นก็คือ มโนปุพพัง จิตที่เป็นต้นเค้าการก่อเกิดจิตอื่น ถ้าจิตที่เป็นต้นเค้านี้เป็นกาม ก็วุ่นไปว่อนมา อยู่ในกามาวจรภูมิทั้งหลายนั่นแหละ แต่จะอยู่ดาวดึงส์เป็นหลักและมากที่สุด เมื่อเจ้าตัวไม่รู้เท่ารู้ทันจิตแสวงหากาม จิตยังหลงก่อแต่รสกามมาเสพ จิตนี้ก็เป็นมายาของเจ้าตัวเองจริงๆ เล่นเจ้าล่อเอาเถิด ทำให้เจ้าตัวเกิดแล้วเกิดเล่าอยู่นั่นเอง รู้จักแม่ที่เป็นธรรมาธิฐานให้ชัดๆ คือมายาจริงๆ และก็เพราะมีจิตมายา แม่ที่เป็นต้นเขาเอาแต่ก่อเอาแต่เกิดนี้นี่แหละในเรา เราจึงจะได้ตรัสรู้โพธิความจริงจริงๆ ถ้าไม่มีมายานี้ เราก็จะเกิดโพธิหรือปัญญาตรัสรู้ความจริงในสภาพจริงไม่ได้ มันจึงเป็นมายาที่ต้องนับว่าแสนดี เป็นความเจริญ ความสำเร็จ ความเป็นใหญ่ อันภาษาบาลีเรียกว่าสิริจริงๆ แม่อย่างนี้แหละมีไม่มากเลยในโลกในมนุษย์โลก ซึ่งเป็นแม่ที่มีค่ายิ่งใหญ่เหลือเกิน จึงเรียกว่ามหา รวมแล้วก็เรียกว่าสิริมหามายา ตามธรรมดานั้น แม่ที่เป็นมายาพาก่อเกิดโลกิยะทั้งมวลอยู่นั้น มีมากล้นเหลือนับ เป็นแม่หรือเป็นมายาที่เป็นตัวก่อความเกิดไม่ได้หยุดหย่อน ซึ่งเราก็จะต้องใช้อภิธรรม คือใช้ความรู้ใช้โพธิรู้เท่าทันมายานี้ให้ได้ แล้วล้มเลิกมายานี้ให้หายไป ให้เปลี่ยนเพศ เปลี่ยนสภาพเป็นจิตสันตะ จนเป็นสันตุสะเทพบุตร คือเลิกเป็นแม่ หายจากมายา กลายเป็นหยุดสงบราบรื่นสุขเย็นเสียให้ได้ จึงจะเรียกว่าสันตะ สันติ หรือสันตุสะ จึงจะได้ชื่อว่าสิริมหามายาได้ มิฉะนั้นก็คงเป็นมายา หรือเป็นแม่เป็นต้นเค้าแห่งการเกิด หรือคือเชื้อพาเกิดที่ไม่มีโพธิจิตหยั่งลงได้อยู่ตลอดนิรันดรอยู่เท่านั้นในคนมากมายเกินจะกล่าว เพราะฉะนั้นโพธิก็ต้องอาศัยมายาจุติ โพธิจะคลอดได้ต้องอาศัยมายาคลอด เมื่อโพธิเกิดแน่แล้วจริง มายาก็จะต้องตายลง ดับมอดลงไม่เหลือเชื้อในไม่ช้าแน่ๆ ถ้าเป็นมหาโพธิสัตว์ก็กำหนดได้ว่าไม่เกิน7 วัน แม่แห่งโพธิสัตว์ต้องตายแน่ๆ จึงจะเป็นสัจจะแห่งมหาโพธิสัตว์ ถ้าแม้นเป็นโพธิสัตว์เล็กๆ อินทรีย์อ่อนๆ มายาหรือแม่นั้นก็อาจจะนานช้าอยู่กว่าจะตายสนิท หรือกว่าจะจุติใหม่ ไปเป็นสันตุสะเทพบุตรนั่นเอง กล่าวคือ เมื่อมายาตัวนำเกิดตายสนิท สันติสุข สันตุสะก็เกิดแทน เป็นเรื่องของการเกิดจริงเป็นจริงของจิตที่แท้จริงนั่นเอง ดังนี้ก็ต้องอาศัยปัญญาขั้นตรัสรู้ โพธิสัตว์ รู้เห็นในจิตอันเป็นได้เป็นจริงของตน ถ้าตนมีจริงเป็นได้จริง ผู้นั้นก็คือโพธิสัตว์แท้ คือเชื้อแถวของพุทธะ คือบุตรแห่งพุทธแน่ๆ ผู้จะบรรลุพุทธะอันเต็มรอบในอนาคตแน่ถ้าภาคเพียรไปอยู่ ถ้าจะอธิบายกันอีกทีว่า แม่ของพุทธะ พระพุทธมารดาก็คือ มโนปุพพัง จิตที่เป็นต้นเค้าก่อเกิดจิตอื่น นาม คือ ปุพพวิเทหะ กายทิพย์ชั้นในสุดของตน รูป ผู้มีญาณก็พอจะเข้าใจได้ รับบัญญัติถูก และที่ว่าแม่ของพุทธะอยู่ชั้นดาวดึงส์ก็คือ จิตชั้นนี้แหละ เป็นชั้นแห่งความยึดความเสพของผู้อย่างได้ชื่อว่าอยู่ในกามภพ เป็นชั้นกำลังเต็มรสแห่งเทพ เป็นชั้นสวรรค์ที่มีพลเมืองมากที่สุด หรือเป็นแดนที่จิตของคนทั้งหลายจะผูกยึดและท่องเที่ยวอยู่ในแดนนี้แหละมากที่สุด ทั้งเป็นชั้นต้นแรกแห่งภูมิจิต ที่จะไต่ขึ้นสู่ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆของทุกๆคน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อนันตัง แต่ก็ยังชื่อว่าเมืองแห่งเทพมายา หรือยังคือสมมุติสัจจะอยู่นั่นเอง ยังคือความไม่รู้ที่เป็นเพียงบัญญัติอยู่ในโลก ยังคือโลกแห่งความไม่รู้แจ้ง แม่ของพุทธะ หรือโลกแห่งความยังไม่รู้แจ้ง จึงชื่อว่าพระนางมายาจริงๆ และโดยธรรมาธิฐานก็คือ จิต คือวิญญาณ หรือคือความคิดปรุงที่เป็นความไม่รู้ ผู้มีภูมิปัญญากว้างขวางพอก็จะรับภาษาที่อธิบายนี้ได้ จะเข้าใจได้และเห็นจริงแจ้งชัดขึ้นทีเดียว แม้กระทั่งที่ต้องเรียกว่า พระนางสิริมหามายา เน้นอะไร และเมื่อเทพมหามายารับคำชี้แจงจนเข้าใจแจ้งแทงทะลุแล้ว หรือเกิดจิตถึงซึ่งสภาพอุบัติเทพแท้ก็บรรลุเป็นโสดาบันชนิดพิเศษไปเลย